trick นี้เนี่ยก็มาดู trick อุบาทว์อุบาทว์กันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าอุบาทว์จริงๆนะเมื่อสมัยก่อนก็เคยเห็นนะจนเขาต้องแบบปรับแก้กติกากันเลยว่าเอ้ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ คืองี้ผมจะอธิบาย setup ให้ฟังนะ คือหมากรุกไทยเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเวลาหมดอ่ะสมมุติว่าสีขาวเวลาหมดแล้วกันนะก็ต้องมาดูว่าสีแดงกองกำลังเพียงพอไหมนะหรือสีแดงเวลาหมดก็ต้องมาดูว่ากองกำลังสีขาวเพียงพอต่อการลุกจนไหมแต่ว่าถ้าเราเหลือโคนตัวเดียวอ่ะมันไม่เพียงพอมันต้องเหลือโคนกับสหายมันก็คือเบี้ยอย่างเงี้ยลุก กองกำลังลุกจนได้แต่ในบางครั้งอ่ะบางสถานการณ์ที่หมากมันถูกแลกกันไปแล้วอ่ะขุนแดงมันตกระกำลำบากมันมาอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะ หรือแบบมันแลกชุดสุดท้ายมาแล้วขาวแม่งเดินโคนเข้ามาล็อกพอดีอย่างเงี้ยป้าบแบบเนี้ยจะทำยังไงดีอ่ะแดงก็เลยแบบไม่เดินอ่ะไม่ยอมเดินตัวหมากครับเพราะถ้าเดินกูก็แพ้ดิเนี่ยเดินเสร็จก็แพ้ใช่ไหม มันก็ไม่เดินก็ปล่อยเวลาให้ขาวหมดพอเวลาขาวหมดอ่ะเขาจะได้ตัดสินว่าอ๋อ โอเค กองกำลังมันไม่เพียงพอนะเออเอ้ยปล่อยเวลาให้ให้แดงหมดเดี๋ยวโทษทีก็มาดูสีขาวว่ากองกำลังเพียงพอไหมกองกำลังสีขาวไม่เพียงพอก็จับเสมอแล้วกันแต่แบบนี้มันอุบาทใช่ไหมฟังฟังดูแล้วโคตรอุบาทเลยแต่นี้นี้ครับเขาเลยปรับแก้กติกาว่าโอเคถ้าเกิดว่ามันเหลือกองกำลังแบบนี้แล้ว มันอยู่ใน setup ลุกจนพอดีอ่ะก็อะลุ่มอล่วยให้สามารถทำได้เลยหรือบางทีแบบเหลือเบี้ยนะ อย่างเงี้ยสองตัวเนี่ยก็สามารถลุกเอ่อลุกจนได้เหมือนกันนะครับ